ข้าไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย ข้าที่พระปทุมมาเคยเจือจางให้พระเมตตามา แต่เพื่อความอยู่รอด ข้าจะเป็นจะต้องทำ
ใช่ หากข้าไม่ทำตามคำรับสั่งของพระมเหสีอัคนี หลังของข้าก็จะถูกหวาย หัวกระเด็นหลุดออกจากบ่า
อโหสิกรรมให้พวกข้าด้วยนะ คิดซะว่ายามนี้เป็นยามที่ตะวันตกดินของพวกเจ้าก็แล้วกัน
อย่านะอย่าทำอะไรพระมเหสีนะ องค์เหนือหัวจุลนีจะต้องเสด็จกลับมาชิงบัลลังก์นนทจักรคืน
ให้มันถึงเวลานะเสียก่อนเถอะ ยามเนี้ยพวกข้าจะต้องเอาตัวรอด
ใช่ เมื่อถึงยามนั้นก็ตัวใครตัวมันละ
พวกเจ้าได้สำนึกหรือยังว่าการรังแกผู้อื่นเป็นความเจ็บปวดเมื่อเจ้าถูกรังแกเจ้าก็เจ็บเช่นกัน ใช่ รังแกคนไม่มีทางสู้ เก่งตรงไหนนะ คราวนี้บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับนนทจักร แล้วสิมัวแต่ร้องอดออยอยู่นั่นแหละเกิดอะไรขึ้นในวังนนทจักรผู้คนถึงได้หนีตายกันอย่างนั้น อย่าฟัดอย่าเราควรถามความให้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมืองนนทจักรถึงได้วุ่นวายมีแต่กลิ่นคาวเลือดอย่างนี้
บอกให้ก็ได้ ตอนนี้องค์วิชิตชัยได้แย่งชิงราชบัลลังก์จากองค์เหนือหัวจุลนีได้แล้ว แล้วตอนนี้องค์วิชิตชัยของพวกข้าก็กำลังครอบครองนนทจักร <laughs> โอ้ย
มันหนีไปแล้วช่างเถอะข้ากำลังสงสัย เจ้าสงสัยอะไรเสกราชข้าสงสัยว่า องค์วิชิตชัยเป็นใคร
บัลลังก์นนทจักรที่ข้าปรารถนา ในที่สุดก็เป็นของข้า
เพคะเสด็จพ่อ ปราสาทแก้วที่หม่อมฉันเคยอยู่ก็จะเป็นของหม่อมฉันเช่นกัน
บัลลังก์นนทจักรเป็นของเจ้า แต่สิ่งที่ข้าปรารถนา ก็ต้องเป็นของข้า
พระมเหสีปทุมมา กับสาวสันกำนันในที่เจ้าปรารถนา เจ้าจะได้ <laughs>
พวกเกล้ากระหม่อมได้ฆ่าชาวเมืองนนทจักรที่หัวดื้อไม่ยอมลงให้ข้าบาทองค์วิชิตชัยตายสิ้นหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
<laughs> ดี
เสด็จพ่อค่ะ จะขึ้นประทับบนบัลลังก์แห่งนนทจักร ข้าก็จะขึ้นไปอยู่บนปราสาทแก้ว เชิญเสด็จขึ้นบนบัลลังก์ทองเลยเพคะเสด็จพ่อ
บัลลังก์นนทจักร เกิดอะไรขึ้น
หรือว่า นนทจักรจะสิ้นแล้ว
สายฟ้าฟาดอาดแสงแรงพิโรธ เหมือนฟ้าโกรธเกลียวกราดประหลาด เรือ เสียงคำรามร้องรุมคลุมคลุมเครื่อง ดำระรื่อ เมฆโม พโยกลาย พายุโหมโหมกระหน่ำซ้ำเซซัด แรงระบัดพัดโบกและโยก สาย สั่นสะท้านฟานขยมถล่มทลาย เป็นแสงสายบอกวิบัติกระจัดกระจาย
แปลกมีฝนตกปลาพิโรธในกำแพงเมืองนนทจักร แต่นอกกำแพงนี้ไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว ใช่ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะผี หรือนี่จะเป็นลางบอกเหตุอะไร นั่นน่ะสินะผี ในกำแพงเมืองฝนตกหนักแต่ทำไมนอกกำแพงนี่ไม่มีฝนตกหนักเลย
โอ้โหอพุทโธอพุทธังกะละมังแตกอย่าไปคิดอะไรกันมากอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะผีว่าตอนนี้เราควรอยู่นอกกำแพงเมืองก่อนฝนตกจนพระพิโรธซะขนาดนั้นอย่าเพิ่งเข้าไปในนนทจักรเลยนะ
ถ้าเราไม่เข้าไปเมืองนนทจักรแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะนะผี
อ้าว
นั่นน่ะสิ
โอ้โห ขอคิดดูก่อนแล้วอยู่ไหนดีวะ
ไปเร็ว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  ขืนรอให้พระมเหสีอัคนีเสด็จขึ้นไปประทับบนปราสาทแก้วอะพวกเรามีหวังคอขาด
ก็ตอนนั้นจัดหนักเหลือเกินนี่ยาย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่ายายคนเท้าส้มลิ้มอะจะเลือกวาสนาขึ้นมา น้ำขึ้นน้ำลง แต่ถึงยังไงนะข้าก็ต้องจัดหนักอยู่ดีอะข้าหมั่นไส้ว่ะ
นี่ จำเรื่องเกสรดอกอุตภิษได้ไหมยาย
โอ้โหทำไมข้าจะจำไม่ได้ล่ะก็เพราะจำได้นี่ไงเราถึงจะต้องหนีเข้ามาอยู่ในป่ากันอย่างเงี้ยไปไปไปเร็วๆเข้า เร็ว
สองตายายนั่น จะหนีไปไหน นั่นน่ะสิท่าทางกลัวลนลาเลยนะ ข้าจะไปหามตากับยายดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด็กๆโอ้ยใจร้อนกันซะจริงๆเลยเชียวเฮ้ยเดี๋ยวรอน้ำผีก่อนนี่
ตาไปเร็ว เร็วตาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วตามา
จะไปไหน
จะไปไหนกันสองตายาย ที่คุณใหญ่เคารพของข้าถามทำไมไม่ตอบ
หนีตาย
ทำไมต้องหนี หนีความตายนะหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นหรอก
เอ๊ะ ข้าอยากแก่ตายนี่ข้าไม่อยากตายเพราะโดนตัดหัว
นั่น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 ปากคอยังเราะร้ายเหมือนเดิมนะยายแก่ไป กลับไปอยู่ที่กระท่อมท้ายวังเดี๋ยวนี้องค์วิชิตชัยกำลังจะขึ้นครองราชบัลลังก์นนทจักร การครองราชบัลลังก์ ต้องมีค่าแผ่นดินประดับบารมี ไม่อย่างนั้นการครองราชบัลลังก์ของเหนือหัวพระองค์ใหม่จะไม่มีความชอบธรรม
เชอะ เดี๋ยวไม่ได้แก่ตายหรอก
ไป กลับไปเฝ้าอุทยานหลวงเดี๋ยวนี้ไป
ไปดิ
ไปดิ
มองอะไร
ข้ากลับไปก็ได้ เพราะถึงไงข้าก็ต้องตายอยู่แล้ว
ไป ไปโธ่ ไป
ตา
ได้ยินไหมมีการถ่ายแผ่นดินในนนทจักรแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเราล่ะ
เฮ้ยตายพระกุมารสงสัยจะมีเรื่องยุ่งแล้วล่ะสิ
เราต้องเข้าวังนนทจักรอย่า
อ้าว
ทำไมล่ะข้าเห็นว่าสืบความอยู่นอกกำแพงดีกว่าเราต้องไปใส่อยู่กับตายายด้วยสภาพอย่างเงี้ยเหรอไม่เห็นจะยาก
นนทจักรที่หัวดื้อไม่ยอมลงให้ข้าบาทองค์วิชิตชัยตายสิ้นหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
<laughs> ดี
เสด็จพ่อค่ะ จะขึ้นประทับบนบัลลังก์แห่งนนทจักร ข้าก็จะขึ้นไปอยู่บนปราสาทแก้ว เชิญเสด็จขึ้นบนบัลลังก์ทองเลยเพคะเสด็จพ่อ
บัลลังก์นนทจักร เกิดอะไรขึ้น
หรือว่า นนทจักรจะสิ้นแล้ว
สายฟ้าฟาดสาดแสงแรงพิโรธ เหมือนฟ้าโกรธเกลียวกราดประหลาด เลือ เสียงคำรามร้องรุ่มคลุมคลุมเครื่อง ดำระรื่อเมฆโม โยกลาย พายุโหมโหมกระหน่ำซ้ำเซซัด แรงระบัดพัดโบกระโยก สาย สั่นสะท้านปานขยมถล่มทลาย เป็นแสงสายบอกวิบัติกระจัดกระจาย
แปลกมีฝนตกปลาพิโรธในกำแพงเมืองนนทจักร แต่นอกกำแพงนี้ไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว ใช่ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะผี หรือนี่จะเป็นลางบอกเหตุอะไร นั่น
ข้าไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย ข้าที่พระปทุมมาเคยเจือจางให้พระเมตตามา แต่เพื่อความอยู่รอด ข้าจำเป็นจะต้องทำ
ใช่ หากข้าไม่ทำตามคำรับสั่งของพระมเหสีอัคนี หลังของข้าก็จะถูกหวาย หัวกระเด็นหลุดออกจากบ่า
อโหสิกรรมให้พวกข้าด้วยนะ คิดซะว่ายามนี้เป็นยามที่ตะวันตกดินของพวกเจ้าก็แล้วกัน
อย่านะอย่าทำอะไรพระมเหสีนะ องค์เหนือหัวจุลนีจะต้องเสด็จกลับมาชิงบัลลังก์นนทจักรคืน
ให้มันถึงเวลานั้นเสียก่อนเถอะ ยามเนี้ยพวกข้าจะต้องเอาตัวรอด
ใช่ เมื่อถึงยามนั้นก็ตัวใครตัวมันละ
พวกเจ้าได้สำนึกหรือยังว่าการรังแกผู้อื่นเป็นความเจ็บปวดเมื่อเจ้าถูกรังแกเจ้าก็เจ็บเช่นกัน ใช่ รังแกคนไม่มีทางสู้ เก่งตรงไหนนะ คราวนี้บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับนนทจักร แล้วสิมัวแต่ร้องอดออยอยู่นั่นแหละเกิดอะไรขึ้นในวังนนทจักรผู้คนถึงได้หนีตายกันอย่างนั้น อย่าฟันอย่าเราควรถามความให้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมืองนนทจักรถึงได้วุ่นวายมีแต่กลิ่นคาวเลือดอย่างนี้
บอกให้ก็ได้ ตอนนี้องค์วิชิตชัยได้แย่งชิงราชบัลลังก์จากองค์เหนือหัวจุลนีได้แล้ว แล้วตอนนี้องค์วิชิตชัยของพวกข้าก็กำลังครอบครองนนทจักร <laughs> โอ้ย
มันหนีไปแล้ว ช่างเถอะข้ากำลังสงสัย เจ้าสงสัยอะไรเสกราชข้าสงสัยว่า องค์วิชิตชัยเป็นใคร
บัลลังก์นนทจักรที่ข้าปรารถนา ในที่สุดก็เป็นของข้า
เพคะเสด็จพ่อ ปราสาทแก้วที่หม่อมฉันเคยอยู่ก็จะเป็นของหม่อมฉันเช่นกัน
บัลลังก์นนทจักรเป็นของเจ้า แต่สิ่งที่ข้าปรารถนา ก็ต้องเป็นของข้า
พระมเหสีปทุมมา กับสาวสันกำนันในที่เจ้าปรารถนา เจ้าจะได้
พวกเกล้ากระหม่อมได้ฆ่าชาวเมือง
น่ะสินะผี ในกำแพงเมืองฝนตกหนักแต่ทำไมนอกกำแพงนี่ไม่มีฝนตกหนักเลย
โอ้ยอพุทโธอพุทธังกะละมังแตกอย่าไปคิดอะไรกันมากอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะผีว่าตอนนี้เราควรอยู่นอกกำแพงเมืองก่อนฝนตกจนพระพิโรธซะขนาดนั้นอย่าเพิ่งเข้าไปในนนทจักรเลยนะ
ถ้าเราไม่เข้าไปเมืองนนทจักรแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะนะผี
อ้าว โอ้โห ขอคิดดูก่อนละอยู่ไหนดีวะ
ไปเร็ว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  ขืนรอให้พระมเหสีอัคนีเสด็จขึ้นไปประทับบนปราสาทแก้วอะพวกเรามีหวังคอขาด
ก็ตอนนั้นจัดหนักเหลือเกินนี่ยาย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่ายายคุณเท้าส้มลิ้มอะจะเลืองวาสนาขึ้นมา น้ำขึ้นน้ำลง แต่ถึงยังไงนะข้าก็ต้องจัดหนักอยู่ดีอะข้าหมั่นไส้ว่ะ
นี่ จำเรื่องเกสรดอกอุตภิษได้ไหมยาย
โอ้โหทำไมข้าจะจำไม่ได้ล่ะก็เพราะจำได้นี่ไงเราถึงจะต้องหนีเข้ามาอยู่ในป่ากันอย่างเงี้ยไปไปไปเร็วๆเข้า เร็ว
สองตายายนั่น จะหนีไปไหน นั่นน่ะสิท่าทางกลัวลนลาเลยนะ ข้าจะไปหาตากับยายดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด็กๆโอ้ยใจร้อนกันซะจริงๆเลยเชียวเฮ้ยเดี๋ยวรอน้ำผีก่อนนี่
ตายไปแล้ว